เออ8 โมงแล้วโอ้โหช่วยดีไปตกปลาดีกว่าไปนอนอยู่ใช่ไหมเนี่ยน่าจะนอนแหละอยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยนอนอยู่ปะเนี่ยโอ้ยืนนอนด้วยเว้ยตื่น
เฮ้ย
ตื่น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 ไปตกปลากัน
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ตกปลาตกปลาเออ
มาตกปลากี่โมงแล้วกี่โมง
8 โมงแล้ว
ฮะแล้วตื่นไปตกปลาเพื่อจะนอนอยู่บ้านเล่นเกมฮัลโหล
โอ้ยเขาบอกว่าช่วงเนี้ยปลาราคาดีมาก
ก็เรื่องของปลาสิ
ตัวหนึ่งเป็นพันเลยนะ
stream เกมได้เงินเยอะกว่า
เออเท่าน่ะจะได้หาอะไรกินด้วยไงเออเล่นแต่เกมออกไปสู่บรรยากาศข้างนอกบ้าง
แทนที่จะไป ซื้อ
ไปตกปลากัน
เออปลาตกปลา
ไป เออเอออย่าเพิ่งหลับด
เออเออิมันง่วง
โอ้ ไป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 โอ้8 โมงแล้ว
เพื่อน
เออไปเออเขาบอกว่าตอนเนี้ยปลาแบบว่าราคาดีมากเลยเว้ย
อืมขี้เกียจไปตกปลา
เออ ยูทูบเบอร์หลายคนเขาก็ไปตกกันนะเว้ย
เออ
เออลองตกหน่อยเป็นไร
ก็เรื่องของเขาสิเราก็แค่ตกปลาตกปลากินแค่นี้เราไม่ต้องตกก็ได้ไปซื้อเอาง่ายกว่าเยอะเลย
ออก เอาไปขายได้เงินนะเว้ย
อืมโอ้ยไม่ไหวแล้ว <sighs> นอนดีกว่า
เอ้า อย่าเพิ่งหลับผักเลย
<laughs> นอนเลยตรงนี้วะ
ขึ้นรถ โอ้
มันง่วง
เออนอนกลางถนนตลกแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวชนอ่ะใจเย็นขี่ช้า
โอ้ยเพลีย ล่าสุดเขาบอกว่ามีเด็กไปตกปลาแล้วเด็กก็ไม่กลับมาอีกเลยเพราะว่าเด็กโดนตัวเลยไม่รู้กินอ่ะมันเป็นข่าว
ๆแค่ข่าวลืออย่าไปเชื่อ
ข่าวลือ
มันไม่มีเออ
คือเขาบอกว่านะเขาบอกว่าที่
ไม่มีหรอก
ไอ้ตรงโซนตกปลาไม่มีเด็กใช่ไหมแล้วก็ตกปลาเด็กจมเข้าไปในน้ำเหมือนโดนสัตว์ประหลาดตัวเลยไม่รู้ลากไปอ่ะมันเป็นข่าวบอกว่า
เออ ไอ้นี่เปล่าแบบว่า
อะไร
มันอาจจะเป็นแบบปลาตัวใหญ่กินหรือเปล่าแล้วเด็กมันไม่มีแรงดึงแล้วก็จมน้ำแล้วเอองั้นเอาเป็นว่าตกปลาแล้วกันมันไม่มีหรอกไอ้ปีศาจสัตว์ประหลาดไอ้ที่ข่าวลือเขาบอกอ่ะน่าจะเป็นแค่ข่าวลือแหละ
ข่าวลือก็ข่าวลือมันไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ
เออตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกมันไม่น่ามีอะไรสัตว์ประหลาดจะมาเมืองเราได้ไงวะ
มันไม่มีหรอก นั่นดิมันยุคไหนแล้วนี่มัน2000เท่าไหร่แล้ว
เนี่ยตรงนี้
เออบรรยากาศดีจริงๆเลยเว้ย
ที่ตกปลา เนี่ยตรงนี้เลยตรงเนี้ยที่เขามาตกปลาแล้วเด็กแบบนี้สมมติจำลองนะนี่คือเด็กนะเด็กกำลังตกปลาอยู่มีตัวอะไรไม่รู้
เออ
ลากลงไปปุ๊บจมน้ำหายไปเลย
ปลาตัวใหญ่มั้ง
เฮ้ยนี่ไงดูอาจจะเป็นเบ็ดตกปลาของเด็กก็ได้เห็นไหม
เฮ้ยลงไปเก็บดีกว่าไป โอ้ย
หรือว่าคนทำตกไว้
โอ้ย โอ้ยว่าจะไม่ลงไปเล่นละ
อย่าคิดมากแล้วกันไปตกปลา
คนน่าจะทำตกไว้แหละมั้งเนี่ยไปตกปลาดีกว่าเออ
ชิลการตกปลาเป็นอะไรที่น่าเบื่อที่สุดเพราะว่ามันต้องรอโอ้ปลาปักเป้า
เออตกปลามันต้องได้ จริงตอนป๊อกขายได้ราคาไม่ดีเลย
การตกปลามันน่าเบื่อที่สุดนะ เนี่ยคือเราต้องนั่งรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ เออรอไปเถอะเอ้ย
แทนที่จะอยู่บ้านเล่นเกมชิวๆนอนนี่ต้องมานั่งตกปลาแล้วก็มองเบ็ดกว่ามันจะมาโอ้
ได้แล้วเห็นปะ โอ้โห เอาเถอะน่าสักครั้งสักครั้งอะรอบนี้ออกมาเปิดหูเปิดตานิดเดียวเดี๋ยวค่อยวันหน้าเดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นต่อเออ
ได้ปลาแล้วตื่นเต้นมากๆเลยได้ปลา
หวา
เบื่อ
ได้ปลามาตัวเดียวเองอ่ะจะขายได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ระวังด้วยอาจจะมีสัตว์ประหลาดลากเข้าไปกิน
ไม่มีหรอก
ไม่มีมันเป็นแบบตัวใหญ่ๆเขาบอกเป็นตัวสีเขียวๆเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ทั้งน้ำทั้งบนบกเลย
ตัวเขียว คือแบบตระกูลของตัวตะกรวดอะเหรอ
ไม่รู้ดิ
นะได้ปลาละ เออ
อะไรวะ ตาฝาดมั้งสงสัยเพิ่งตื่นเห็นอะไรไม่รู้น่าจะตาฝาดเพิ่งตื่น
อะไร เออ ตาฝาดแล้วไม่มีตัวอะไรหรอกคิดไปเอง
เออคิดไปเองก็ได้
ปลาชิวๆแล้วเรือลำนั้นนะใครไปจอดไว้แล้วไม่เอาขึ้นฝั่ง
ชาวประมง
แย่จริงๆเลย
แถวๆนี้แหละ
เออแย่แย่แย่แล้วคนหายไปแล้วมันเนี่ยโควิดเหรอหรือยังไง
ปลาได้กี่ตัวแล้ว โควิดไง
สองตัวเองเดี๋ยวได้สักประมาณห้าตัวหกตัวก่อนแล้วกัน ค่อย
อะไรสายตาสั้น
ชิวๆไว้ตกปลา
มันมองไม่เห็นวะ
ตกปลาน้ำดีจริงๆเอ้ยได้ละสามตัวละจะห้าตัวละเดี๋ยวเอาไปขายกัน
แต่พูดถึงเรื่องเด็กด้วยมันมีจริงๆมันจะข่าวลือไม่ได้เว้ยเขาบอกเพราะในข่าวเขาเห็นศพเด็กเลยมันเป็นศพเด็กเลยนะเว้ย
เออ ไม่มันไม่มีหรอก ศพเด็กอาจจะเป็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่าที่ลากไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ปลาสีเขียว อะไร
เป็นปลาอะไรก็ได้
วะ เห็นอะไรไหมใต้ทะเล
เออไหนลองไม่เห็นอะไรนะไม่เห็นอะไรนะเองตาฝาดแล้วดีเออมันไม่มีอะไรหรอกเว้ยคิดไปเองทุกอย่าง
โอ้ ลงไปดูดิ
อืม
ก็ไม่มีนี่หว่า
นะมันไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองแค่ข่าวลืออย่าไปสนใจ
จะกลับยังเนี่ยกลับกี่โมงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวอีกสักสองตัวเนี่ยคือก็กลับแล้วเนี่ยได้เจ็ดตัวละได้เจ็ดตัวคือกลับเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นก็ไม่เห็นวะเฮ้ยง่วงอ่ะโอ้ย
เออ
ง่วง
กลับไปนอนแล้ว
จะได้กลับยังเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรตายวะเฮ้ยปลาหมึกตาย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
อุ้ยใครทิ้งอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นตัวอะไรตายเลยเฟิร์ส
ไม่เห็นมีอะไรตายนะ
ปลาหมึกอ่ะปลาหมึกมันตาย
ไม่เห็นมีอะไรเลยไปแก้ลงมันดูใต้น้ำมาเห็นปะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไปไปเฟิร์สตัวอะไรเฟิร์สตัวอะไรไม่รู้เฟิร์ส
ตัวอะไรวะ โอ้โอ้เจ็บโอ้โอ้มันกัดโอ้
บอกแล้วว่าไม่มีจริงเฟิร์สมันวิ่งเร็วมาก
โอ้ดีดี มันมีได้ไงวะไป รู้เชื่อแล้วโอ้โอ้
เฟิร์ส
โอ้ my god
ขึ้น
โอ้รู้ขึ้น
ขึ้น
ไปเลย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 โอ้
ว้า
let's go
บอกว่ามันมีจริง
มันมีคนไวเลยอ่ะ
โอ้มันตามมาอยู่ไหม
เฮ้ยมันไม่ตามมาแล้ว
บอกเลยว่าไม่มีจริงบอกว่าเด็กอ่ะมันตกปลาเว้ยแล้วไม่มีสัตว์ประหลาดลากลงไปกิน
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีจริงนี่แหละมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมีคนไวโอ้โหมีคนไวเลยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 โอ้โห
ไป เฟิร์ส เฮ้ยวิ่งเลยจังวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 ทำไมรถมันช้าจังวะรถได้แค่นี้เหรอฮัลโหล
โอ้ย รถน้ำมันจะหมดว่ะ
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งตามอยู่
เออมันตามมาอยู่ไปเลยด่วนๆเลยฮัลโหล
รีบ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 
ไป let's go
เออ
โอ้มันมีโคตรไวเลยดีกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆกลับบ้านเร็วๆ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยมันตามมันตาม
ไปแล้วไปแล้วไม่มีแล้ว
มันจะตามถึงบ้านเราไหมเนี่ย
เฮ้ย
วิ่งมันไม่ใช่วิ่งขับดิขับ
มันไม่รู้ โอ้มันมีคนไวเลยโอ้โห
อาย
วิ่งเข้าไปเลย
มันอยู่ตามอยู่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งชนมันไหม
โอ้
วิ่งชนมันไหมวิ่งชนมันไหมวิ่งชนมันไหม
ฮะจะให้ชนใช่ไหม
อะไรปะ
ได้มันตามอยู่ป่ะ
ชนเออลองชนมันดูเฮ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันหายไปแล้ว ลองชนดู
ลองไปดิลองกลับไปดิ
หายไปแล้วเฟิร์สเอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยนั่นไง
มันมาหาเรา
นั่นไงเอาไง
เหยียบมันดิ
เฮ้ยมันจ้องด้วยว่ะเอาไง
เหยีย
เหยียบแม่งเลยเออ
บ
เฮ้ยตายไหมตายไหม
หันหลังไปดูดิ
หันหลังกลับไปดิ
เอาหาย
เฮ้ยไม่มีแม้แต่ซากศพเลยอ่ะลงไปดูปะลงไปเช็คปะ
หายหมดเลย
เออที่ไหนวะ
เห็นไหมไหนไม่เห็นเจอตัวมันเลย
เออ
หายไปทั้งตัว
เออไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันหนีลงน้ำวะ
เออนั่นดิ ไม่รู้อ่ะอะไร
เฮ้ยเฟิร์สมาดูนี่
ตัวไหนลองดูน้ำดิแถวน้ำ
มันอยู่นี่
ไหน มันมาได้ไงอ่ะไปกี้เราชนมันแล้วนี่ชนจังๆเลย
มันหนีหรือเปล่า
เฮ้ยเงียบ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 อย่าให้มันหนี
ไป มันมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นมา
เฮ้ย ไปเลยหนี
มันจะตามกลับบ้านไหมเนี่ย
หนีขี่รถกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กราบมันตามป่ะมันตามไหม
ไม่ตาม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 แล้วไม่ตามแล้ว
มันไม่ตามก็บ้าแล้วมันตาม
เอ้ยตามอยู่
มันตาม
กลับบ้านเร็วๆ
โอ้โหโอ้โหหนียังไงครับหนียังไงครับหนียังไงครับทีนี้
ตามอยู่ปะ หนีหนีหนี
ชนก่อนไหม
ขึ้นข้างบนขึ้นอยู่ที่สูงอยู่ที่สูงน่าจะต้องอยู่ที่สูงอยู่ที่สูงน่าจะรอดแต่ต้องกลับไปบ้านบ้านเรามีสองชั้น
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว บ้านเราไม่มีประตู
ถึงยัง
บ้านไม่มีประตูรถ
เลี้ยวเข้าเลยเลี้ยวเข้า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 ทางดิฟทางดิฟแบบโตเกียว
ขึ้นแล้วมา
ลงเลยวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง มันมาแล้วไอ้ดี
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอ้ยอย่าชน
ไม่รู้
มันหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
มันอยู่นี่มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเฟิร์สเฮ้ย
แต่เอาเก้าอี้บล็อกก่อน ไหน
มันเข้าไปในป่า
ไหน เฮ้ยเอามันหนีไปแล้ว เฮ้ย มันจะมาป่าวะ
ไม่รู้ดิฮัลโหล
ลองไปเช็คไหม
อยู่เปล่าวะลงไปเช็ค
ไปเช็คป่ะ
ลงไปเช็คก็แล้วถ้ามันมาหาเราล่ะก็ซวยดีครับ
ไป ก็รีบขึ้นไงเราก็รีบขึ้นหนีเลยไง
ไหนลงไปดูซิ อุ้ยเฟิร์สไม่มีทางขึ้นนะเฟิร์สอย่าเพิ่งลงไม่มีทางขึ้นนะ
วะ แล้วมันไต่ได้ไงอ่ะ
มันไต่อะไรมันลงไปมันไม่ได้ไต่ขึ้นมา
เอาเหรอถูกใบไม้เอาใบไม้ออกเด็ดใบไม้ออก
ไม่เห็นมาเลย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเฮ้ยมันเองบอกมันกินเนื้อใช่ไหมเดี๋ยวลองดูไก่ตัวนั้นดิมันต้องโดนกินบ้างแหละอาจจะโผล่มากินก็ได้ลองโยนเนื้อให้มันกินดิป้า
เฮ้ยมันมาแล้ว
ลองล่อดิเอาปลาล่อ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยไก่
เอาปลาล่อเอาปลาล่อเอาปลาล่อ
ไก่ตาย
เฮ้ย
ปลาเอาปลาเป้าให้มันกิน
เอาปลาล่อเอาปลาล่อเอาปลาเอาปลามันต้องกินบ้างแหละเฮ้ยมันล่อไก่เฮ้ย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 
เฮ้ยถ้ามันกินปลาเป้ามันจะตายป่ะ
ไม่รู้เอ้ยมันอาจจะไม่ติดพิษก็ได้นะเว้ยถ้ามันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันกินอยู่ปะโยนปลาให้มันอีกโยนไปอีกโยนไปอีก
น่ากลัว มันจะขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
มันขึ้นมา เฟิร์ส
ขึ้นมา อ่า
เฟิร์สติดมันขึ้นมาไหม
อ่า มาเร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันตามมามันตามมามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มา เฮ้ยมันไม่เข้าบ้าน
โอ้ยมันไม่กลับไปกลับไปสิเอาเนื้อไปซะเอาปลาไป
เอาไปเอาเนื้อไปกินเอาเนื้อไปกินเอาไป
เอากลับไปเลย อย่ามายุ่ง
ชิวชิวโยนไปให้หมดเลยมีเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยให้มันกิน
ไม่เก็บไปกินด้วย
อิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มแล้วแหละมันก็อิ่มแล้วแหละกลับไปเถอะไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้วกลับไปชิวๆเออ <laughs> มันจะขึ้นน่ะมันกระโดดด้วย
กลับไปดิ เฮ้ยเฮ้ยกลับไปแล้ว
กลับไปดิ กลับไปเถอะ มีคนไวเลยโอ้ตัวอะไรวะมันคือตัวอะไรวะ
หวังว่ามันจะไม่มายุ่งกับเราอีกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันคือตัวอะไรไม่รู้มันคือตัวอะไรไม่รู้มันคือตัวอะไรไม่รู้เฟิร์ส
คงไม่มาแล้วแหละมันคงไม่มาหรอกบอกแล้วนั่นแหละ
ผมว่ามันคงจะไม่มาแล้ว ง่วงแต่ไม่รู้ตอนนี้ง่วงนอนแล้วจ้าหวังว่าเฟิร์สดูมันด้วยนะอย่าให้มันมานะโอเคนะ
ไม่รู้เดี๋ยวเอาอะไรไปบล็อกหน้าบ้านก่อน
เฮ้ยบ๊ายบายนอนแล้วดูให้ด้วยดูให้ด้วย
โอเค
โอเคครับผมทุกคนคลิปนี้จบไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะผมกดไลค์ให้เยอะๆนะผมกดไลค์แบบเยอะๆเลยนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมแล้วก็เฟิร์สด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง พี เอ็น โอ นะผมที่เป็นตัวนี้หนูมันคือ SCP อะไรพี่ SCP ชื่ออะไร
เนี่ย
SCP-4307 ไง
ครับผมนั่นแหละครับ
ไอ้ยะ
SCP-4307 มันเป็นแบบเอาแปลงใหม่ดิแปลงใหม่ดิมันเป็นตัวน่าจะเป็นแบบตัวอยู่ในใช่มันว่ายน้ำได้นะครับแล้วก็ขึ้นบกครึ่งแบบครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ปะเออไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม
ใช่เหรอ
ยะ
กดติดตามช่องพีด้วยนะผมจะ500 sub แล้วกดติดตามช่องเฟิร์สจะ800 sub แล้วนะครับผมโอเคนะกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมข้างหน้าอยากให้เอาตัวอะไรมาลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
เอ้ย ไอ้ยะ
เย่
You tell me the future that you want, but you.